อารมณ์ที่มันมานะอาจารย์นะ
ครับ
พอไปดูกระจกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหน้าตามันก็คืออยู่อยู่ปกติอ่ะ มันไม่ได้มีอารมณ์เกรี้ยวกราดนู่นนั่นนี่ให้เราเห็นเลย
อืม อืม ไม่ไม่เป็นไร
มันจะได้ตั้งแบบ
ไม่มันอยู่แล้ว
ได้
อ่าคือมันโมโหไงนะ
มันเคยอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่า มันอยากจะรู้ว่าเวลาอารมณ์ข้างในเนาะมันเกิดมามันจะมาเป็นแบบ
อ่า
ขบวนการแบบเหมือนใหญ่มากเหมือนอารมณ์แบบหอบอะไรมาสักอย่าง
อืม เออ
มันก็
มันมีกระทบไหมตอนนั้นที่เป็น
ตั้ง ไม่ไม่มีค่ะแต่ว่า
อ้าวแล้ว แล้วมันมีอารมณ์ได้ไง
คือมันมันเหมือนกับสัญญา สัญญาความจำบางอย่างที่มันเคยกระทบมา
อืมอืมอืม
แล้วมันผุดขึ้นมา
อืมอืม
แล้วมันก็อยากรู้ว่าไอ้ตัว ตัวอารมณ์ที่มันเกิดเนี่ย
อืม
หน้าตามันจะเหมือนยักษ์ขโมขีที่เขาบอกไหมอะไรประมาณนี้
อืมอืม
ก็ดูกระจก
อืม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
หน้าตาก็ปกติแต่ข้างในก็คืออาการมันก็มีให้เห็น
อืม อืม
เห็นอาการที่มันเกิดแล้วมันก็ดับไปแค่นั้นเอง
อืม
โดยที่ ถ้าถ้าภาษาที่แบบกระทบจริงๆ อย่างอย่างอยู่กับครอบครัวนี่มันภาษามีอยู่แล้วค่ะท่านอาจารย์ มันกระทบแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ทุกข์กับมันนะ
อืม อืมอืม
มันก็แค่เห็น
อืม
แต่ว่าถามว่าใช้มันไหมบางทีมันก็ต้องใช้เพราะว่าการการอยู่ด้วยกันมันต้องพูดคุยกัน
อืม อืม
มีกระทบกันเรื่องธรรมดาแต่ว่ามันไม่ทุกข์
แต่ข้างในไม่ติดนะ ข้างในไม่ติด
ไม่ไม่ไม่ติด
แล้วแล้วเวลาอยู่ อย่างนี้มันมีสัญญาแบบ อยู่ๆสัญญาเก่าๆลอยมาไหมแบบว่าไม่พอใจคนนู้นคนนี้มี
มันก็มีรอยธรรมดาเนาะท่านอาจารย์
ไม่ สัญญากรรมที่ว่าเคย
เคยอยู่ร่วมกันมานู่นนั่นนี่
เคยฝัง เคยเคยฝังอยู่ในใจกับคนนู้นคนนี้อยู่ๆมันลอยขึ้นมามีไหมแบบนี้
อืม ไม่มีนะคะยิ่งกับอยู่พระแบบชุดเก่าที่เคยมีเรื่องกระทบกันมันก็ไม่ผุด
อืม ไม่มีแล้ว
มันหายไปเลยละ
อืมไม่มีแล้วอืม
มันหายไปเลย
อืม
ก็เหลือแต่ อยู่เฉพาะหน้าที่
เออ มันจะเพาะภาษาข้างหน้าเลยข้างในเนี่ยถ้ามันหมดไปจริงๆเนี่ยอาสวะตัวในมันจะไม่มี
ในครอบครัวแค่นั้นเองใช่ ค่ะ
อ่าภายภายใน
มันเหลือแต่เฉพาะหน้าอย่างเดียว
อ่ามันจะไม่มีมันต้องมีเหตุปัจจัยภาษาขึ้นมาตลอด
อืมใช่
มันอยู่ๆมันจะผุดขึ้นมา เรื่องเก่าๆแล้ว ไม่พอใจคนนู้นคนนี้มันมันมันจะไม่มี
อืมมันไม่ผุดมันไม่ผุดแล้วค่ะมันหายไป
มันจะหมดไป อย่างนี้
มันหายไปเลย
อืมอืมดี
แล้วมันก็ไม่จำด้วยนะท่านอาจารย์มันไม่จำเลย
อืม อืม
อันไหนผ่านจะเป็นนึกยังไงมันก็นึกไม่ออก
อืม ที่สำคัญแค่เราไม่และเราเห็นตัวเองตลอดสายไง
เฮ้ย ค่ะ
เออ
มันเห็นมันของมัน
เห็นโดยที่ไม่ไม่ไม่มีเออมันต้องเป็นโดยธรรมชาติไง
ไม่ได้ไปยุ่งกับมัน ใช่โดยธรรมชาติ
ถ้ามีผู้เข้าไปกระทำอยู่ผู้รู้ผู้ดูอยู่อ่ะไม่ใช่ไอ้ตรงนั้น
อ่ามันมันเกิดของมันเองอะแหละ
อืม อืม ก็ดีแล้ว
โดยที่เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลย
อ่า เออ ได้มา พระวินก็คงจะดูอยู่คลิปนี้
ค่ะอย่างน้อยก็คือได้มา
อ่า อืม
คือมันคำตอบมันอยู่อยู่ตรงอาจารย์ให้คำตอบมาคือมันมันจบตรงนั้นแล้วค่ะมันมันเข้าใจแล้ว
อืม อืม ครับ อืม อืม ก็ตรงนั้นแหละที่เรา วางได้ทุกอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นกับอะไรคือมันถ้ามันเห็นตัวเองมันพ้นออกจากระบบตรงเนี้ย
คือมันทุกอย่างมันมี
แล้วมันเห็นระบบอืมอืม
อารมณ์ความคิดความรู้สึก
อืม
มันมีหมดทุกอย่างมาแบบมันเห็นชัด
อืม อืม
เหมือนกับเวลา ภาษามันมากระทบใช่ไหมท่านอาจารย์
อืม อืมอืม
มันเห็นเหมือนกับมันใหญ่โตแต่ว่า
อืม
มันไม่มีอะไรตรงนั้นน่ะ
อืมอืม
มันไม่มี
ผมรู้แล้ว คุณน่ะ คุณน่ะมันลิบหลีลิบหลีมา ตั้งแต่ตอนที่ว่านั่นแล้วอยู่ๆมัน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 ไม่เป็นปัญญาตอนแรกอ่ะ มันไม่เป็นปัญญาที่ว่ามันหลุดออกไปปั๊บแล้วมันก็ตามหา
ตามหาคนเป็น
อ่าตามหาปัญญาคนที่จะเป็นแบบเนี้ย่
ใช
มันเหมือน เว่ยหลาง อ่าประวัติของเว่ยหลาง ประวัติเว่ยหลางก็เป็นแบบเนี้ย ซึ่งสว่างไสวแล้ว มันไม่รู้ว่าคืออะไรไง คือทุกอย่างแม่งสมมุติอะเหมือนเหมือน เหมือนตามหาใครจะตอบตรงนี้ได้แค่นั้นเองใครจะอธิบายเรื่องแบบนี้ได้แค่นั้นเอง
ใช่
คือมันรอตัวปัญญามันเอาตัวปัญญา
คือคือมันใช่ไหมมันใช่ไหมเป็นอย่างนี้ไหมเหมือนฉันไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม เออ แล้วผมก็จะพูดเรื่องขันธ์ห้าเรื่องอะไรอยู่ตลอดไงมันจะทำให้เรา
ใช่ค่ะ
อ่ารู้จักรู้จักเว่ยหลานก็มา มาได้ปัญญาจากปรินายกองค์ที่ห้าในในประวัตินะ อ่าในประวัติของเซนก็คือตอนแรกหลุดออกไปแล้วจากสมมุติบัญญัติหมดเลย
ใช่
อ่าทุกอย่างไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะ
คือมันโล่งไปหมดเลย
เออ มันไม่มีอะไรแต่ยังไงวะแต่ตรงเนี้ยมันมันมันคืออะไร จนได้สนทนากับปรินายกองค์ที่ห้าก็สอนเรื่องขันธ์ห้าอธิบายเป็นแบบนี้มันก็ลงลงทั้งหมด
เพราะเพราะเรื่อง
อืม
เรื่องธรรมะเราไม่รู้อะไรสักอย่าง
อืม อืมอืม
ไม่มีพื้นฐานเลยนะไม่เคยไปฟัง
นั่นแหละมันเป็นของเดิม
หลวงพ่อนู่นนั่นที่ไหนไม่เคยเลย
ของเก่า คือมันรอมาหลุดชาตินี้แล้วก็เจอผู้รู้แค่นั้นเอง
ค่ะ
ผมก็เป็นแค่ผู้เรียบเรียง สิ่งที่มันมีแล้วแต่เราไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันคืออะไรมันไม่เกิดปัญญานะ พอเราฟังแล้วอ๋อมันเกิดความเข้าใจเกิดความสว่างแค่นั้นเอง
ใช่
แล้วก็มีมีหลายหลายคนอยู่ที่ ที่เป็นตรงนี้แล้วมาฟังผมแล้วก็หมดสิ้นไป ยายคนหนึ่งอยู่ขอนแก่นนี่ก็มี
อืมค่ะ
นั่นก็ บ้านๆเลยนะ แกไปฟังหลวงตามหาบัวสมัยก่อนกลุ่มของหลวงตามหาบัวบอกไม่ใช่ปฏิบัติอะไรแกเถียงใจจะขาดข้างในมันเถียงแต่มันไปเถียงกับเขาไม่ได้ไงแต่บางทีก็เถียงกับพระ เออแต่ว่าเขาปฏิบัติกันนะแต่แกบอกไม่ใช่อ่ะ จนแกมาเจอคลิปผมนะแกฟังผมเนี่ยโอ้โหมันมันตอบข้างในแกหมดเลยที่แกเป็นแต่มันเป็นปรมัตถ์ไง มันไม่มีภาษาบอกเพราะไม่มีภาษาบอกเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ สมมุติเนี่ย เนี่ย แล้วแม่งก็กิน อืม แต่มันไม่มีภาษาบอกไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
ไม่มีภาษา นั่นแหละ
ต้องไปหาถามมันนี่มันคืออะไรวะแม่งไปถามใครมันก็ไม่รู้มันอธิบายไม่ได้พอไปเจออาจารย์นี่ขวดน้ำไงเนี่ยขวดน้ำเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยเนี่ยอืม
มันก็มันอ๋อแล้ว
ใช่ไหมเออ นั่นแหละ <laughs> แค่นั้นแหละแต่ไปยืดไอ้พวกนั้นมันคืออะไรวะ มันชื่ออะไรแล้วเขาทำยังไงแต่ไอ้นี่รู้แล้วว่ะอืมอืม แต่ไอ้นั่นไม่รู้เฮ้ยมันไปกินได้ไงมึงอะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงตายนะอย่างเงี้ย เออคนไม่รู้อ่ะมันก็มั่วไปหมดอ่ะแต่พอมาเจออาจารย์เนี่ยอะไรเอ้าขวดน้ำไง ไม่ต้องกินให้ผมดูผมบอกผมทำอย่างนี้ อืม อ๋อนี่เขาเรียกว่าขวดน้ำเหรอใช่
ไม่ไม่ต้องอธิบาย
เออแต่ว่าไอ้ทำแบบนี้ผมก็ทำเป็นเหมือนกันใช่ไหมถ้าผมบอกภาษาไปใส่นี่ขวดน้ำอ่ะอ๋อนี่ขวดไอ้ที่กินก็คือน้ำ แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวนี้วัดไม่ไปไม่ไปยุ่งกับทางวัดอีกเลยไม่เอาเลยนะท่านอาจารย์ไม่เอาเลย
เออข้างในมันไม่เอาหรอกมันเป็นแค่สมมุติบัญญัติถ้าคนมันพ้นมาแล้วมันก็ไม่มีความหมายไงวัดกับบ้านก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อืมไม่เลยจริง บุญเบิร์น
เออ
ไม่สนอะไรเลยไม่ไม่อยากจะไปเลย
มันเหนือภาษาเนาะ ภาษาพวกนี้เนี่ยไม่มีอิทธิพลไง เราไม่ได้อยู่ในภาษาสัญญาสมมุติบัญญัติมันก็เลยคำว่าบุญว่าบาปนรกสวรรค์มันเหลือแต่การเห็นตัวเองแค่นั้นเอง ดีชั่วอยู่ที่ตัวเราสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจกฎแห่งกรรมอยู่กับเราเราทำผิดเราก็ต้องรับผลแห่งกรรม
ขึ้นขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้มันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ใช่ ถ้าเราเห็นแล้วอันไหนที่มันถูกเราก็ใช้ให้มันถูกไงผิดเราไปใช้มันก็ กฎแห่งกรรมไง
ใช่มันเราก็รับมาเต็มๆเหมือนกัน
เออ ใช่เพราะว่ามันยิ่งรับง่าย
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นมันเหนือภาษาการให้ค่าว่าโอ้ยอันนี้คือวัดนะเราต้องไปทำบุญมันเหนือพวกนี้แล้ว
ตอนตอนแรกที่ที่เข้าใจนะว่า
เออ
เอ่อหมายถึงตอนที่หลุดไปแล้วอะ
อืม
แล้วมันยังไม่เสถียรยังไม่เป็นกลางเหมือนท่านอาจารย์ว่ามัน
ครับ
มันไม่ได้จบอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อมัน
คือมันต้องเดินปัญญาไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายจริงๆนะ
ใช่ใช่
คือเราจะประมาทไม่ได้จริงเลย
มันก็ต้องเห็นตัวเอง อ่าแล้วมันจะค่อยๆสว่างไปเรื่อยๆกระจ่างไปเรื่อยๆมันจะไม่ติดมานะไง มันจะไม่ติดองค์ความรู้ไอ้ยกูเก่งกู เรารู้เราเข้าใจมันจะไม่มีตัวนี้เออ
มันไม่อยากไปสอนใครนะท่านอาจารย์ ไม่อยากไปสอนไปบอก
อืมผมไม่มีตัวนี้ผมก็ไม่มีผมไม่มีตัวอยากไปสอนใครแล้วก็ผมว่ากูเก่งจังกูรู้กู มันผมไม่มีตัวนี้
มันมันเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยมันไม่ได้วิเศษหรืออะไรดีกว่าใครมันเห็น
อืม แต่ผมเห็นแค่ระบบมันแล้วผมไปไปกระแทกพวกที่ยังหลงอยู่ในนี้อยู่อะ แค่นั้นเอง จริงๆแล้วเวลาผมช่วยคนอ่ะผมก็ไม่ได้มีแบบว่า จะไปจะไปไปกระแทกแบบ ในคลิปไง
อืมค่ะ
ไอ้เรื่องผมด่าไอ้พวกที่หลอกลวงเขาวนอยู่ในเนี้ยก็พาเขาหลงเนี่ยพาเขาปฏิบัติฝึกสติ ฝึกสมาธิอยู่นั่นน่ะ
แต่แต่แต่ลูกชายโยมเขา
อืม
ก็เห็นสภาวะเขาก็เป็นจนจนเขาอยู่แบบอุเบกขาตอนนี้เขาอยู่อุเบกขาอย่างเดียว
อืม อืม
มีอะไรเกิดขึ้นเขาเขาวางเฉยอย่างเดียว
อืมไอ้
เขาก็เจอมัน
มันต้องเห็นธรรมด้วยวางอย่างเดียวไม่ได้นะ
ไม่เขาเห็นเหมือนกันนะ
เออ
เขาโดนทดสอบอะไรหลายอย่างเหมือนกัน
เออไอ้ตัววางเฉยมันจะมันจะเกิดของมันเอง
ไม่มันเกิดมันเองท่านอาจารย์
เออตัวอุเบกขาแต่เราเห็นธรรมเนี่ยดวงตาเห็นธรรมเนี่ยปัญญามันจะมันจะอยู่ของมันหรอกไอ้วางเฉยอ่ะ
คุยกับเขาอยู่เหมือนกันว่า
อืม เออ
เห็นหมายถึงเห็นการทำงานมันไหม
อืมอืม
เขาก็บอกเห็น
เวลากระทบผัสสะเพราะมันเร็วสัญญามันสังขารมันทำงานเร็วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรามองไปไหนปั๊บปั๊บทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทาง
ใช่ แป๊บเดียวแค่นั้นน่ะ
จิตมันมีอยู่ตลอดเกิดดับเร็วมากไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราออกจากบ่วงตรงนี้ได้ก็ไม่เข้าไปในมิติเพราะวงนี้มันเกิดดับเหมือนเหมือน ผมจะบอกว่า ถ้าจะบอกว่าทีวี ทีวีสถานีปิดที่เป็นยุบยิบยุบยิบมันก็เร็วกว่านั้นอีก มันเหมือนมัน
มันเสี้ยววินาทีนะท่านอาจารย์
อ่ามันใช่ใช่มันเร็ว
เสี้ยววิ
เอ่อการเกิดดับเกิดดับเกิดดับของสัญญาแต่ละอันเนี่ยที่มันผุดมาเนี่ยแต่
อืม ก็เหมือนเหมือนที่เจอสภาวะที่มัน
อืม อืม
หลุดอ่ะมันก็แค่เสี้ยววิแป๊บเดียวเอง
อ่า อ่า มันต้องหลุดออกจากพวกเนี้ย
ใช่
แล้วเกิดไม่หลงเข้าไปเกิดอีกนะ คือต้องได้ปัญญามันถึงจะไม่หลงเข้าไปเกิดอีกพุทธเจ้าถึงบอกว่าอย่าประมาทไง ให้เห็นตลอดสาย เห็นจนชำนิชำนาญอ่ะเห็นต้องเห็นเองด้วยนะไม่ใช่ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยไปพยายามเห็นมันก็เป็นกิเลสนะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่การดู
อ่าไม่ใช่การดูการเพ่งการนั่นนะ
แต่เห็นมันเกิดเองใช่เห็นมันเกิดเอง
ถ้าเราไปดูไม่เห็นหรอก ในขณะที่เราเจตนามันจะมันจะแย้งกันเลยพอเราเจตนาดูเนี่ยมันจะบังหมด
มันเจตนาอะไรไม่ได้เลยจริงๆท่านอาจารย์
อ่ามันจะบังหมด เพราะตอนนี้ผมก็รับรู้การเกิดดับอยู่ตลอด
อืม
อืมแวบไปแวบมา
ตื่นขึ้นมามันก็เอาละมันก็
อืม
เห็นของมัน
นั่นแหละแต่ผมไม่หลงเข้าไปแล้วไงมันสว่างแล้วมันพ้นออกมาจากพวกนี้มันมันเล็กนิดเดียวมัน อยู่ตลอดและยุบยิบยุบยิบแม่งเข้าไปแต่ละเรื่องนี่เป็นเรื่องนะ
อืม
ถ้าหลงเข้าไปนี่เป็นตัวตนเป็นโลกสมมุติใบหนึ่งเลยนะแล้วไอ้
ใช่
ซึ่งมันยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่า ไอ้ที่ยุบยิบเราจะติดกับดักตรงไหนแค่นั้นเองถ้าเราหลงในจุดไหนก็เป็นจุดนั้นแหละแต่ถ้าเราพ้นออกมาเราก็จะเห็นอาการปรากฏขึ้นอย่างนั้น คือมันเข้าไปเกิดเร็วมากก่อรูปก่อนาม เร็วมากไอ้ตรงเนี้ยจนเป็นตัวตนจนเป็นโลกขนานจนเป็นโลกสมมุติอะวัฏฏะสงสารขึ้นมาเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราของมันขยายวุบวุบวุบแป๊บเดียวเอง ตัวเนี้ย เพราะถ้าใครไม่ออกจากตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องยากเลย เพราะมันทำงานเร็ว ยิ่งไปศึกษาหาความรู้ยิ่งไปรู้กับมันมันทำงานอยู่ตลอดแล้วไปเป็นกับมันน่ะไปสร้างความรู้กับมันก็ เป็นมันหมดอ่ะ อืม เพราะฉะนั้น นั่นแหละจะหลงกันตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็แค่ไหว้อาจารย์
ค่ะ
ทุกอย่างก็พิธีแล้วก็ปฏิญาณตน เป็นศิษย์อาจารย์เพื่อความไม่ประมาทในธรรมไม่ประมาทในตัวเอง
ค่ะ
ไม่ประมาทในครูบาอาจารย์ไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ภายหลังแล้วก็ทิ้งความรู้ไปทั้งหมดไม่ต้องไปชื่นชมมันหรอก
ค่ะ
ใครก็ตาม
ความรู้ไม่เอาจริงๆอาจารย์ทิ้งหมด
เอออย่าไปเอาไอ้สัญญามาครอบมันจะเป็นองค์ความรู้ เออ พอเป็นความรู้เราพูดไปสองไพ่เบี้ยพูดไปเขาไม่มีวันเข้าใจ เขาก็คิดเอา มันจะทำให้คนหลง เหมือน พระไร้นามพระธีระไร้พระไร้นามเนี่ยไปไปเอาความรู้ก็เลยทำให้ตัวเองติดองค์ความรู้แล้วก็วิปลาสไปเรื่อยแล้วก็ไปสอนคนให้คนหลงตามสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็ท่องจำกัน แล้วก็รู้กันไปหมด
เยอะเยอะมาก
อืมเยอะ
อืม น่าสงสารด้วย
ก็
สงสารจริง
แล้วคนพวกนั้นก็เชื่ออ่ะเชื่อจริงๆนะถูกถูกยัดข้อมูลเข้าไปนะ
เขาเขาเชื่อไง ทำไมเขาเชื่อขนาดนี้
แทนเออแทนที่จะออกจากตรงนั้นกลับไปหลงเอาความรู้ เออพวกนี้มามาคอมเมนต์ว่าผมอยู่นะ ยิ่งเป็นลูกศิษย์เขาเนี่ยเอ้ยไปฟังพระธีระเนี่ยอัตตาตัวตนเยอะ ว่าผมนั่นได้ผมอย่างนั้นอย่างนี้เอ่อคิดตังที่นี่สอดพูดเหมือนกันไม่เสียตังก็อาจารย์คุณน่ะพวกท่านทั้งหลายเนี่ยทำผมไม่พูดมันเป็นองค์ความรู้ ผมบอกว่าสิ่งที่ผมพูดออกไปอย่าไปยึดอย่าไปแปลต่ออย่าไปให้อย่าไปขยายความ มันจะหลง ฮะ เออผมอ่ะพูดออกไปเพื่อให้คุณเนี่ย เห็นอะไรบางอย่างแล้วถอยถอนออกมา เอออันนี้ไปเอาความรู้เหมือนทั้งโลกอ่ะ เออเรียนจบป หก แล้ว มึงจบแล้วมึงพอแล้ว
ด็อกเตอร์
มึงจะไปเอาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วยังจะไปหาปริญญาหาอะไรเพิ่มเข้ามาอีก
ด็อกเตอร์ก็ยังไป
เออ ไอ้พวกเนี้ยพวกเนี้ย
ก็ยังไม่พอ
เออ ก็เนี่ย พากันทั้งหมอทั้งอะไรแต่จริงๆสายพวกนี้เนี่ยไอ้พวกคนเรียนสูงแม่งหลงกันเยอะนะ
โดนเขาหลอกโดนเขาหลอก หลงง่ายด้วยนะท่านอาจารย์หลงง่ายจริง
เออ ผมแปลกว่ะ
ชาวบ้านยังไม่เท่าไหร่นะแต่คนเรียนสูงๆหลง
เออหลง ไอ้ผมพูดเปล่าๆพวกมึงไปหลงทำอะไรมึงหลงความคิดความจำตัวเองนั่น
หลงง่ายจริง เออ
เออมึง
คิดว่าเขาใช่อ่ะเขาใช่อ่ะ
เออ ก็มันยังข้ามไป อายตนะไม่ได้เลยยังเห็นทางตาเนี่ยยังเกิดทางตาโอ้เชื่อได้ยินทางหูยังเชื่ออยู่เลย เออ ก็อย่างเก่งก็ควบคุมอายตนะใช่ไหมเหมือนพระคึกฤทธิ์อ่ะการจะตัดภพชาติเนี่ย ให้เราตัดภพตัดชาติก่อนตัดเวทนาตัดก่อนแล้วควบคุมอายตนะไว้ เออเนี่ย
น้องน้องชายน้องชายตัวเองก็
อืม
ไปทางพระคึกฤทธิ์เหมือนกันดูลมหายใจนั่นน่ะ
อืม อืม
คุยก็ไม่คุย
อืมไปดูมันทำไม
น่าสงสารมากเลยไม่รู้จะช่วยน้องยังไง
ให้เหนื่อยทำไม เออ
เออไม่รู้จะช่วยยังไงก็ปล่อย
ไปดูลูกดูเต้านู่น
ปล่อยเหมือนกัน
คือความยึดมั่นถือมั่นอ่ะมันไม่ปาณีใครนะ
เขาเขาเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะของพระคึกฤทธิ์อะ เชื่อว่า ท่องอะไรนะท่าน
ปฏิจจสมุปบาท
ที่เขาท่องกันนะ
เออ
เพื่อที่จะให้ตายแล้วตัวเหลืองอ่ะ
เอาอย่างนั้นผมสวดผมสวดมนต์ว่า
เอาจริงๆนะ
ผมสวดมนต์อยู่ทุกวันว่า
เขาเชื่อมั่นมาก
ตายแล้วไม่ต้องเกิดตายแล้วไม่ต้องเกิดก็ได้สิ
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้เขาเชื่อได้ไงไม่รู้เหมือนกัน
ก็สิ่งเหล่านี้มันถูกสมมุติขึ้นมาทีหลังใช่ไหมก็เหมือนชื่อเราอ่ะ
แล้วแล้วจริงๆ ที่ที่เคยไปดูเนาะไอ้คนที่ตายก็ตัวเหลืองจริงนะ
เออเอาเขาเอาขมิ้นทาหรือเปล่า
แล้วถามว่า ก็ก็เลยงงอยู่ว่าแล้วมันอัด
เออแล้วมันวิเศษตรงไหนแค่ตัวเหลืองอ่ะ
มันอัศจรรย์ตรงไหนไง
ฮะ ไอ้พวกยังไม่ตายตัวเหลืองก็มีนะพวกกินผักอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ค่ะ
ไปดูไปดูสันติอโศกที่เหลืองกันทั้งกระโยง
ตายแล้ว
นี่ยังไม่ตายนะ
ตายแล้วต้องทั้งซีดทั้งเหลืองเลยเนาะ
เออ เห็นไหม
จริงๆนะ
มันไปสรรเสริญกันเรื่องแบบนี้
ไม่คนก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะใช่นะน่าจะใช่ทางนะ
เอาคิดเอาไงก็คิดว่าไงกูเจ้าว่าไม่มันเป็นคนลวงด้วยมึงคิดแต่มึงมึงเชื่อมันจริงๆเหรอ
ก็คิดเอา มันมันติดกับดักไปแล้วอ่ะมันถอนไม่ขึ้นแล้ว
ด้วยกันแล้วไงพอถึงสามวันก็มีกลิ่นแล้วอ่ะ
เออ
เนาะ เหลืองเหลืองเหลือง
เอาถ้าไม่เผามันก็ต้องเน่า
ถ้าเกิดถ้าเกิด
ธรรมชาติ
ไปฟังแล้วไม่ตายนี่น่าเชื่อถือหน่อยใช่ไหมอาจารย์แต่นี่มันต้องตายไง
นี่มันก็ต้องมันทุกคนมันต้องตายแหละไม่มีหรอกฟังแล้วไม่ตายให้วิเศษขนาดไหนก็ตาย
ก็นั่นแหละ พูดถึงถ้ามีใครสักคนหนึ่งบอกเฮ้ย ฟังธรรมะฉันแล้วไม่ตายอ่ะคนก็คงจะแห่ไปเหมือนกันท่านอาจารย์
พุทธเจ้าบอกว่าทุกอย่างมันเป็นอนิจจัง ใครไปฝืนกฎอนิจจังไม่ได้ไง
เพราะคนมันเชื่อง่ายไงคะมันเชื่อง่าย
อืม
บางคนก็ไปเจอพระชุมนุมออกแอคโคด้วย
อืม
หวาน ก็หลงแหละแต่นี้
จริงจริงหลงจริง
ก็ไม่เป็นไรก็ ธรรมชาติของเขาต้องเกิดอยู่
เงินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หลั่งไหลเข้าไปในวัดเนี่ย
จริงๆนะถ้ามีการรื้อแบบ
คนชาวบ้านไม่มีกินก็เยอะแยะ
รื้อวัดแต่ละวัดนะ
อืม
รื้อเรื่องการเงินโอ้โหเยอะมาก เรื่องจริง
ก็ไม่เป็นไรหรอกก็แบ่งปันกันใช้โยมก็เอาบุญไปใช้พระ
พระก็เอาตังค์ไปใช้
พระเอาตังไปใช้ก็แค่นั้นแหละพระบางทีก็เหมือนท่านแย้มก็ได้ อืม ก็มันเป็นธรรมดาของชีวิตของมนุษย์เนาะพระก็คน โยมก็คนเนาะ มันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยแตกต่างแค่ผ้าใส่
ไม่แตกต่าง
ไม่ได้เกี่ยวกับวัดเลยเกี่ยวกับคนทั้งหมด
อืมอืมอืม อืม แล้วคุณพาเป็นไงสบายสบายแล้วเนาะอ่า พา ป้า ถนอมมา
คนนี้เป็นคนพา ต้องชวนไปไปหาอาจารย์ตอนนี้ว่างสี่วันเนาะ
เออก็มาเพราะว่าก็ยังไม่สว่างหรอกใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ก็มาเติมเติมเอา
ก็อยู่ในปัจจุบันมากขึ้น
อืม ถ้าคนฟังธรรมะผมนะ มันจะวางไอ้เรื่องบุญเรื่องบาปก่อนอันดับแรกถ้าฟังแล้วใจสงบนะ
ใช่
มันจะลืมไปเลยไอ้ที่ไปใส่บาตรใส่อะไรอะมันจะหายไปมันหายไปเองนะเปลือกตัวเนี้ย
ที่ใส่บาตรทำบุญ อ่า อืม
มันจะเริ่มพอมันหายไปปั๊บของหนักออกไปแล้วทีนี้มันจะเริ่มรู้ตัวโดยธรรมชาติ มันจะเริ่มเห็นตัวเอง มันจะเริ่มถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยเข้ามาหาตัวสุดท้าย เออ และตัวสุดท้ายเนี่ยออกยากนะ
มีท่าน มีท่านอาจารย์
อืม
คนเดียวจริงๆนะ
อืม
ในยุคนี้
ก็ผมเล่าเรื่องไม่ได้เล่าสเปซสปาบานออกไปข้างนอก
คือมันเล่าให้เห็นเห็นตัวเองอ่ะ
เออเล่าให้เห็นตัวเองถึงจะบอก
มันไม่มีใคร ไม่มีใคร สามารถทำได้ค่ะท่านอาจารย์เขาไม่เห็น
เออ ผมเล่าเรื่องให้ทุกคนเห็นตัวเองแล้ววางเปลือกออกไปวางที่ยึดมั่นถือมั่นออกไป
ใช่ ใช่
นอกนั้นอ่ะมันไม่เห็นตัวเองมีแต่เล่าให้ยึดมั่นถือมั่น
อืม
สร้างบุญสร้างบารมีไปเรื่อย
เอากฐินเอากฐินพระป่ามาล่อ
สร้างการปฏิบัติ ใช่
บุญใหญ่
มันไม่มีการผมเป็นนักเล่าเรื่องที่เล่าให้คนอ่ะ เห็นตัวเองกลับมาเห็นตัวเองโดยธรรมชาติ
ตื่นใช่
เออโดยที่ ที่ไม่ได้มีแบบเขาว่าไม่ต้องไปใส่สีเสื้ออะไรเป็นนักเล่าเรื่องนะ อืม
เดือนนี้ก็มีอาการแบบแน่นหน้าอกนี่ก็ไม่แดงเท่า เที่ยวก่อน
อืม
เบาขึ้น
ก็มันก็คลายออกไปก็ดี
เวลาหายใจนี่มันจะติดนะ ลงไปนี่มันจะติดตรงนี้ มันไม่สุดอะแต่งวดนี้มันเบา ไม่หนักเหมือนงวดก่อน งวดก่อนเหมือนใจจะขาด
ความ ความตัวตนของเราเนี่ยบางทีเนี่ยมันอัดไว้แน่น เราไม่รู้สะสมอะไรบ้างไงฮะสัญญากรรมอะไรมันก็รวมอยู่ในร่างกายเรา
ใช่
รวมทั้งหมดเซลล์ต่างๆก็ทำงานหนัก พอเราเริ่มเราเริ่มฟังอาจารย์แล้วผ่อนคลายวางสิ่งต่างๆมันจะวางไปเองเซลล์ต่างๆมันกลับมาทำงานโดยธรรมชาติ มันก็จะมันก็จะทำให้ร่างกาย support ของมันเอง นะฮะ มีแต่ผมนี่แหละแม่งเสือกดันเป็นห่าอะไร ไอ้ห่าแดกแล้วเยอะ
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้อาจารย์
ไม่เป็นไร
ดีขึ้นแล้วเหรอคะ
ผมว่าดี แต่เขาบอกว่าผมป่วย ผมปกติแต่เมื่อกี้นี่ก็ โอ้โหหนักเหมือนกัน ไปกินแจ่วปลาร้าไปกินปลาร้าไม่ไม่ท้องเสียไงไข้เลย
น็อกหรือเปล่าคะน็อกไหม อ๋อ
เออท้องเสียแล้วก็ไม่สบายก็รวนหมดเลย แต่พอหายอ่ะสามวันกว่าจะหายอ่ะมันเป็นของหมักไงห้ามกิน
อ๋อของหมักดอง
พอตอนนี้ผมก็กินอาหารนั่นมันก็กลับมาฟื้นฟูกลับมาปกติ คือ มันจะเป็นยังไงก็เราไม่ได้ไปอะไรกับมันแล้วไง
อืม
ใจเรา ใจเรา happy ไงใจเราไม่มีทุกข์
แต่มันไม่ทุกข์ใช่ไหมคะ
แต่ความทุกข์มันมีนะผมไม่ใช่ความ
นี่
ความทุกข์แบบที่คนโลกโลกทุกข์นะมันเป็นความพอใจไม่พอใจผมเรียกมันอย่างนี้แล้วกันแต่มันไม่ใช่เป็นทุกข์ไง
ใช่ค่ะ
มันเป็นแค่ คือโมโหอ่ะมันไส้อย่างเงี้ย เออแล้วก็ดีใจอย่างเงี้ยนี่ไอ้ไอ้ทำคู่ตัวเนี้ยแต่ไอ้ความทุกข์ที่เป็น
มี มี
เอ้ยทำไมชีวิตมันทุกข์แท้อะไรมันไม่มี
เออ ไม่มี
<laughs> มันไม่มีเรื่องแบบนี้
ไม่มีแล้วล่ะ
อืม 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 มันเลยสบาย อ่าเดี๋ยวนี้ลงต่อเว้ย